Is Terminal 2. Please refer.
กล้องรถ ฝ่าไปกี่ไฟแดงแล้วครับ
ประมาณ ครับ กับค่าปรับ
ปรับทีละหมื่นนะครับ น่ากลัวมาก แสงคนเดิน
คนเดินให้เสียต้นไม้ด้วย
สีครับ ว1เรียกว2ว1เรียกว2ว1เรียกว2ทราบแล้วเปลี่ยน
2 3แล้วเปลี่ยน
ขณะนี้เรากำลังจะเคลื่อนหน้าไปที่วัดไทย LA Navigator ทราบแล้วเปลี่ยน ใช้ระยะทางทั้งหมดกี่ไมล์ Navigator
341
341ไมล์ค่ะ ขอบคุณมากทราบแล้วเปลี่ยน ทราบแล้วเปลี่ยน เครดิต
อะไรอ่ะ
ห้องน้ำเข้าไม่ได้ค่ะ เปลี่ยน
อ้าว ว้าว ว้าว
เรียบร้อยยังครับ ยังไม่ได้เข้าเลยครับ ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จแล้วกลับมาครับ
Interstate 5 southbound for 49 miles.
มันถึงเร็วจังครับ
Yes, you will have to weigh your body is okay, and you transform into the Don't worry, be happy. You must tell them yourself on scale. If I got over the skill.
คุณนึกว่าปาร์ตี้ คุณนึกว่าปาร์ตี้ยาอีอ่ะ พอปา
ใช่ไหม
นี่เพื่อนพ่อเหรอครับ
นี่ไม่รู้
นะฮะเป็นเพื่อนคุณพ่อเหรอ
ใช่เรียนสื่อมาด้วยกันเลยเว้ย
ดีครับดี เท่มากเลยดิ
ไปหมดค่ะไป คุณยังไม่ทันเปิด
ยาวยาว ขวาสุดขวาสุด ขวาสุดขวาสุด เยี่ยม
ที่เขาขับรถดีๆเขาจะ มีแฮนดิแคปนั่นอ่ะเพราะว่ามันกว้างไง
ชอบกินเปรี้ยวนะ ไม่ชอบกินน้ำเปรี้ยว
ลูกมันก็เก่งให้โกรธ